วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
E-news by daradaily ครับ
ใช่แล้วค่ะ เห็นหน้าเราสองคนแน่นอนก็ต้องมีเรื่องของชาวบ้านมาให้พวกเราเมาส์กันอย่างเผ็ดมันเลยนะคะ
ยี่สารแหน่เรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของเรา
ถูกจะบ้าเหรอ เราก็มีหน้าที่อ่านข่าวเท่านั้นแหละแหม
ไม่แต่ตัวจริงพี่ก็ชอบสารแหน่อยู่แล้วนะครับน้องคนไหนนะครับอยากจะรู้เรื่องของชาวบ้านอยากจะมาสารแหน่เป็นเพื่อนพี่นะครับก็สามารถส่งข้อความมาในช่วงของ
เหรอ
SMS Shot กันได้นะครับที่เบอร์ 4221839
ค่ะ ใช่แล้วอ่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะร่วมบริจาคให้กับผู้ประสบภัยที่ประเทศญี่ปุ่นนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวสึนามินี่จะบอกว่าเพิ่งดูข่าวมาล่าสุดเขาบอกว่า
จ้า โอ้ช่วงนี้เป็นข่าวทั้งวันทั้งคืน
นิวเคลียร์แฟนพี่อะ
เมื่อคืนเนี่ย
ไประเบิดที่ญี่ปุ่นอะ
ใช้เมื่อวานมาระเบิดที่บ้านพี่ด้วย
<laughs> อ่ะสำหรับคุณผู้ชมนะที่อยากจะร่วมบริจาคนะจ๊ะผ่านกระทรวงต่างประเทศได้นะคะ
จ้า
ที่บัญชีนะคะ เงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ญี่ปุ่น
ครับ
ธนาคารกรุงไทยค่ะ สาขา 3 ยอดบัญชีออมทรัพย์นะจ๊ะ เลขที่บัญชี 00202174648 นะคะ หรือว่าถ้าดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถดูข้างล่างได้นะคะ รายการของเรามี
พูดถึงนิวเคลียร์เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเมื่อวานพี่ไปกวนประสาทมันแทบจะระเบิดใส่พี่ใช่
จริงเหรอ จิกหัวเลยบอกแล้วว่านิวเคลียร์มันน่ากลัว
แต่
ตอนนี้ปล่อยขีมันขีแบบพวกไอ้นี่ใส่
ขีปนาวุธก็
กัมมันตรังสีใส่พี่ค่ะ
นั่นน่ะสิแต่คนที่ส่งข้อความมานี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับที่ถามมาว่าเอาอีกกับมิยาบิปลอดภัยไหมตอนนี้ทั้งสี่เต้า
แล้วโดเรมอนกับชินจังล่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่ <laughs> อ่ะ
ทั้งสี่เต้าปลอดภัยดีนะจ๊ะ
เอาเหรอสีเต้าอ่ะได้มาเข้าข่าวเลยดีกว่านะจ๊ะข่าวแรกของเราก็พูดถึงความขาว
ครับ
ขาวได้อีกอย่างเงี้ย
แฟบเหรอแฟบ
ไม่ใช่แฟบโอโม่ต่างหาก
อ๋อโอโม
<laughs> กับสาวแกรนเดอะสตาร์นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็มีคนบอกว่าเธอขาวมาก ขาวเพิ่มกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีคนเมาส์ว่าเธอเนี่ยแอบไปฉีดสารเร่งความขาวมา
ไอ้กูต้าเหรอกูต้า
เหรอ
สารคูโบต้า
สารคูโบต้า เฮ้ย ถ้าสิฉีดเข้าไปมันต้องคึกมากแน่ เราไถทั้งวันเลยใช่ไหม
<laughs> คนไม่ใช่ควาย
เหรอ
ล่าสุดเนี่ยเราไปเจอน้องแกรนนะครับก็อยากจะรู้ว่าเธอไปฉีดมาจริงหรือเปล่าก็เลยเข้าไปถามไปดูคำตอบดีกว่า
จ้ะ
จริงๆแล้วก็เพิ่งทราบจากพี่ๆเมื่อกี้นะคะว่ามีข่าวนี้แต่ว่า ก็คือเป็นข่าวที่พี่เกรซเคยโดนมาแล้วซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะจริงๆแล้ว คือสามารถไปหาได้เลยค่ะว่ายืนยันค่ะสามารถพิสูจน์ได้เลยจริงๆว่าไม่ได้ฉีดไม่กลูตาไทโอนใช่ไหมคะไม่มีค่ะไม่มีเลย
ที่ผิวขาวนี่คือแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะคือแต่ความจริงแล้วพี่เกรซกับแกรนเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ คือเวลาตากแดดมันก็จะดำแล้วสักพักมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ค่ะ รู้สึกยังไง่บ้างที่แบบข่าวเหมือนแบบมีอย่างนี้สองพี่น้องแบบตลอดเลยแบบติดกูต้าอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อค่ะจริงๆเราก็เป็นอะไรที่ขำๆมากกว่าค่ะตลกๆมากกว่าค่ะ
อืม
ปกติแล้วดูแลยังไงคะเพราะหลายคนเขาอาจจะอิจฉาก็ได้เนาะที่ผิวเราขาว
อ๋อค่ะจริงๆเราก็ เป็นคนที่ไม่ได้บำรุงอะไรนะคะแต่ว่าคือจะเป็นคนที่ลงแดดตลอด
อืม
ใช่ค่ะอย่างเดินบนฟุตบาทก็ต้องเดินบนที่ที่ไม่มีแดดหรือว่าบางทีที่เราทำงานที่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
สู้กับแสงแดดจริงๆแล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดใช่ค่ะ
เคยคิดไหมที่แบบจะไปทำอะไรอย่างงี้แบบฉีดเพิ่มเออ
ฉีดเหรอคะอ๋อไม่หรอกค่ะ <laughs> ใช่ค่ะก็เป็นอย่างนี้เราก็พอใจแล้ว
กับพี่เกรซอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบว่าได้เห็นแบบเต้นโชว์ร้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันไหมเป็นไปได้ไหมคะ
จริงๆแล้วก็คือแกรนกับพี่เกรซก็คือเคยมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยกันในรายการอะไรอย่างงี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ก็ลองติดตามกันดูค่ะแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะถ้ามีโอกาสได้ทำบ่อยๆ
โอ
โอ๊ย้ได้ข่าวว่าพี่เป็นโรคภูมิแพ้
ย แพ้ความขาว
เหรอเวลาที่พี่ไปอยู่
เห็นแล้วไหลเลยเห็นแล้วไหลเลย
น้ำมูกหรือเลือด
น้ำมูก
เอาเหรอ
เป็นภูมิแพ้มันจะไหลน้ำตาไหล
แต่แปลกนะเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเขาขาวแต่น้องเนี่ยทั้งฉีดทั้งกินทั้งทุกอย่างอะ
โอ้เราก็ไปเราก็เลิกฉีดไอ้คูโบต้าไทโอนเนี่ย
ถึงว่าหนูฉีดแล้วหนูคึกจะเป่งจะไถทั้งวันเลยไถมา ไอ้มาเข้าข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าจ้ะ
<laughs> ถูกต้องนะครับมียังไอ้ข่าวน้องแกรนเนี่ยยังมีอีกนิดนึงคือหลายคนถามมาบอกว่าเมื่อไหร่จะออกงานคู่กับพี่สาวสักที
ทำไมอ่ะ เอาเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ลืม
น้องแกรนนะก็บอกว่าต้องรอทางผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ติดตามมาดูนะจ๊ะมาถึงอีกหนึ่งคนนะครับหนุ่มคนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์น้องบี้สุกิตนะครับตอนนี้มีหลายคนเนี่ยบอกว่าหุยกระแสบี้ดีมากแฟนคลับก็ดีนะครับแล้วก็ไปคอนเสิร์ตไหน
อืม จ้า ถูก เหรอ เออ บี้เปลี่ยนไปอ่ะ
เปลี่ยนไปจมูกบานขึ้นเขาหาย
เปล่าทำไมมันขึ้นไปเรื่อ
หัวเถิกอะไรเขาไปบวชมาแฟนคลับเยอะ
ย หนูไม่ได้พูดนะ
entertain เก่งนะครับหลายคนตอนนี้เนี่ยก็เลยให้กำลังใจบอกว่าอุ๊ยในอนาคตบี้อาจจะมาแทนพี่เบิร์ดธงชัยหรือเปล่า
เออ บ้าเขาแค่ชั่วโมงบินสูงขึ้นเท่านั้นเอง
ในอนาคตน่ะตอนไปเจอบี้ก็เลยไปถามถึงความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงที่มีคนบอกว่าบี้เนี่ยใกล้เคียงแล้วนะที่จะมาแทนพี่เบิร์ดอะไรอย่างนี้
เปรียบเทียบอย่างเงี้ยนะ เออ อ่ะ
ไปฟังดีกว่า
ไม่อยากแทนใครนะครับ เพราะอีกไม่นานโลกก็จะแตกแล้ว
บี
ก็ทำทุกวันนี้ให้ดีสุดเท่านั้นเองครับ
ค่ะเพราะเห็นบอกว่าแบบเพลงแบบไม่มีใครกล้าปล่อยออกมาชนพี่เบิร์ดแต่เป็นบี้ปล่อยออกมาแล้วเพลงติดอันดับเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ครับ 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 มันเป็นจังหวะมากกว่าครับว่าช่วงนี้นะเราหายหน้าหายตาเกี่ยวกับเรื่องเพลงไปนาน แล้วก็ทางผู้ใหญ่ทางบอร์ดเขาเห็นว่าช่วงนี้น่าจะปล่อยเพลงแล้วนะ และอีกอย่างนั้นแล้วแกรมมี่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็ปล่อยเถอะช่วยๆกันไป
แต่ว่านักร้องหลายๆคนไม่กล้าปล่อยชนเราทำไมถึงกล้า
ครับ ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่กล้าปล่อยหรือเปล่า หรือว่าจังหวะมันยังไม่ตรงกับ timing ตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าบังเอิญจังหวะของผมไปตรงพอดีครับ เราก็ไม่ได้คิดว่าจะชนหรือว่าจะอะไร
ค่ะ
แล้วก็ค่ายเดียวกันโอเค พี่น้องเราก็ปล่อยกันไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ตอนแรกกดดันไหมคะ
หวั่นไหม
ไม่กดดันเลยครับทำให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าเราคาดหวังเนี่ยถ้าเกิดดีมันก็ดีไปถ้าเกิดเจ๊งเดี๋ยวเราก็เป็นทุกข์แล้วก็เสียใจแล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ดีกว่า
อืม อืม ค่ะ แล้วรู้สึกไงที่แบบเพลงแบบติดอันดับคู่กับพี่เบิร์ดอะไรอย่างงี้
ครับก็ดีใจนะครับที่เพลงของไอดอลติดอันดับ และเพลงผมก็ติดอันดับด้วยตามๆกันไปก็ดีใจแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังหลายๆคนก็ดีใจครับส่ง
ค่ะ
message มากันได้อันดับได้รางวัลได้อะไรเงี้ยส่ง message มากันเห็นเขาดีใจแล้วก็ดีใจ
ค่ะ
เคยคิดไหมว่าอนาคตเราอาจจะอยู่ค้างฟ้าเหมือนพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยค่ะ
อนาคตเหรอครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อย่างที่บอกคือไม่อยากไปคาดหวัง ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปคาดหวังเล็กๆน้อยๆได้ว่าอยากมีอนาคตที่ดีแค่นั้นก็พอ
โอ้โห
โอ๊ยใครจะกล้าใครจะกล้า
ตั้งแต่น้องบี้เราเนี่ยไปบวชมานี่
ไม่ได้คืนเหรอ
ผมนี่ไม่ได้ยาวขึ้นเลยนะตอนนี้เนี่ยหัวยังขึกอยู่เหมือนเดิม
บ้าเขาตัดไปตั้งหลายรอบแล้วนั่นน่ะ
เหรอ
ตัดหน้าม้าติดอ่ะ
<laughs> จะบ้าไงไม่ใช่ผมเขายาวช้าลูกผม
โอ๊ยตายแล้วแฟนคลับบี้นี่ถล่มทลายส่ง message มาด่ากันเยอะแยะ
ยังไม่งอกออกมาแต่ก็ถือว่าเก่ง
อ่ะหนุ่มบี้เขาบอกเขาไม่กล้าหรอกจ้าเขาไม่กล้าเทียบชั้นพี่เบิร์ดหรอก
ก็เป็นธรรมดาก็พี่เบิร์ดเนี่ยเป็นไอดอลของบี้
ไม่แต่บี้เขาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเพราะว่าเดี๋ยวโลกก็จะแตกแล้วถ้ามันไม่แตกบี้จะเทียบไหม
เออ
ใครก็ไม่รู้แหละ
ซะอย่างนั้นไป
ใช่อะยังไงก็สู้ๆต่อไปนะจ๊ะยังไงเพลงช่วงนี้ก็ติดไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีงานต่อๆมานะจ๊ะอ่ะมาถึงช่วงนี้มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะจ๊ะแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยจ้ะ
ครับ
ระเบิดความมัน ความแม่นของนักทอยแกะ ดาราเดลี่ and Sony Music Bowling Charity วันพุธที่ 30 มีนาคมนี้ รวมก๊วนประชันฝีมือการโยนโบว์ลิ่งกับกลุ่มศิลปินโซนี่มิวสิกนำทีมโดย โตศักดิ์สิทธิ์ ซิงคูล่า รับสมัครวันนี้ถึงวันที่ 24 มีนาคม ประกาศชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมทาง www.daradaily.com ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ รายได้จากการสมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด มอบให้กับมูลนิธิบ้านบางแค ร่วมสนับสนุนโดย
เอาล่ะเนี่ยใครอยากไปร่วมกิจกรรมนะครับก็ไปหาติดตามได้นะครับเป็นกิจกรรมดีๆทางดาราเดลี่ของเรานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์
ค่ะ ใช่
Yamaha Fino Fino ใหม่รักยกกำลังสองนะครับโครงการทำดีทุกวันจาก dtac
ค่ะ
วุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้า SMS Shot จ้ะ
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก